สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มารับชมนะครับ ตัวอย่างการตกแต่ง นะครับ ใน รถ1รุ่นนะครับ ตกแต่ง3แบบนะครับ แต่ว่าสีเดียวกันหมดเลยนะ <laughs> 1สี3แบบนะครับ วันนี้นะครับก็จะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มารับชมรูปแบบการตกแต่งในรถ New Ford Ranger 4 ประตู XLS นะครับ ตัว MY 2025 XLS เนี่ย 2024 กับ 2025 แตกต่างกันยังไงไปดูในช่องก๊อฟได้นะครับก๊อฟเปรียบเทียบไว้ให้แล้วเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นตัวโมเดล 2025 นะครับ ที่มีการปรับเนี่ยจะมีเฉพาะ 4 ประตูนะครับ ปรับมีเฉพาะ 4 ประตูนะครับ แคปก็จะเป็นรูปแบบเหมือนเดิมนะครับ เรามีจำหน่ายทั้งแคปและ 4 ประตูเหมือนเดิมนะครับ แต่ที่มีการปรับสเปค หลักๆเลยจะเป็น 4 ประตูเนาะ รถ XLS นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ เป็นซิงเกิลเทอร์โบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ แรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะครับ แรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายจริงๆเนี่ย 919,000 บาท นะครับ ไอ้799 เนี่ยคือโปรโมชั่นนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ 919,000 เลือกดอกเบี้ย 0% นะ หรือ 919,000 เลือกแต่งแบบจัดเต็ม blah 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 นะครับ หรือจะเลือกราคาพิเศษที่เป็น 799,000 799,000 ไม่มี 0% นะครับ มันแยกกันเนาะนะครับ มันแยกกัน แยกให้ชัดเจนเลย และ XLS นะครับ ซื้อสดไม่ใช่ราคา 799 นะครับ เหมือนที่ก็บอกนะ 799 คือแคมเปญของการจัดไฟแนนซ์นะครับ อ่ะ มา เดี๋ยวเราไปดูกันมีพวกพี่เขาถ่ายช่องบริษัทมีนู่นนี่นั่นนะครับ อ่ะ เราไปเริ่มดูกัน เริ่มจากสบายๆหน่อยนะครับ คันนี้ก็เป็น XLS เนาะ เราสังเกตยังไงมันเป็นปี 24 กับ 25 เราก็ดูตัวไฟตัดหมอกกันแหละ เป็นหลักเนาะ เห็นไหม ไฟตัดหมอกดำ นะครับ ไม่ใช่เป็นโครเมียม แก้มไม่ได้เป็นโครเมียม โอเค เนี่ยใช่แน่นอนนะครับ เพราะว่าบางทีจะบอกว่าเฮ้ยแก้มบางคนเปลี่ยนแต่ส่วนใหญ่เชื่อนะครับ ไม่มีใครเปลี่ยนหรอกนะครับ เขาไม่แปลงกันหรอก ส่วนใหญ่จะไปแปลงตรงอื่น เราสังเกตจากจุดหลักๆ จากด้านหน้าก็คือไฟตัดหมอกเห็นปะถ้าเป็นตัวเก่ามันจะเป็นขอบโครเมียมเนาะ นะครับ นี้ก็เป็นรูปแบบการตกแต่งรูปแบบหนึ่ง นะครับ คันนี้ย่อมเยาหน่อย นะครับ เปลี่ยนกระจังหน้า นะครับ ใส่ ล้อ 16 ใส่ล้อ 16 นะครับ ก็ สบายๆหน่อยเนี่ย เห็นไหม นะครับ ใส่เบ้ารองมือนะครับ ใส่ครอบฝาถัง เนาะ แล้วก็ใส่ตัว roll bar เหล็ก นะครับ เห็นไหม แล้วก็ใส่ครอบไฟนะครับตัวนี้เป็นไฟเดิมๆกันชนท้ายเดิมด้วยนะครับนี่เป็นกันชนท้ายเดิมด้วยเห็นไหมครับ นี่ก็เป็นรูปแบบการตกแต่งรูปแบบหนึ่งนะครับในตัว XLS นะครับบางทีแบบ เราไม่อยากแต่งเยอะนะครับแต่งแบบ นิดๆหน่อยๆนะครับพอประมาณเราก็เลือกแต่งได้นี่ก็เป็น1คันเนาะที่ก๊อฟเอามาให้ดูนะครับนี่ เห็นไหม เราชอบแบบนี้เราก็แต่งแบบนี้นะครับรูปแบบการตกแต่งผมจะบอกนะอย่าไปมองอะไรเป็นตายตัวไม่มีอะไรตายตัวเลยสักอย่าง นะครับ เห็นไหม นี่ มาดูคันที่2นะครับมาดูคันที่2คันนี้เริ่มเปลี่ยนไปละ นะครับเดี๋ยวพาไปดูจากข้างหน้า คันนี้ก็เป็น4ประตู XLS นะครับ2025 นะครับ2025เนี่ย ก็ เห็นไหมคันนี้ก็ใส่กระจังหน้านะครับกระจังหน้าเหมือนกันเลยนี่เดี๋ยว กระจังหน้าเหมือนกันเลยแต่คันนี้นะครับเขาจะใส่เรื่องของตัว คิ้วล้อนะครับคิ้วล้อนี่มีให้เลือกหลายแบบนะครับคิ้วล้อตัวนี้มันจะเป็นแบบออกแนวออฟโรดเนาะเพราะมันจะมี milling เนี่ยมีหมุดที่เป็นโครเมียมนะครับไอ้หมุดเนี่ยไม่ได้เจาะตัวรถนะหมุดมันเจาะแค่คิ้วล้อนะครับคิ้วล้อก็แปะกาว 3M ยิงซิลิโคนเดินยางก็แล้วแต่แบรนด์นะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเลือกได้นะครับเลือกได้ เนี่ย ขยับมาแล้ว นะครับขยับมาแล้วนี่ดูล้อ เห็นไหมนี่ คันนี้มาในล้อ20นะครับใส่กระยางโตโย AT แล้วนะครับนี่ ใส่กันสาดแท้ครับเบ้ารองมือนะครับแล้วก็คันนี้ใส่ sport bar Wildtrak ครับ นี่ใส่ sport bar Wildtrak นะครับ แล้วด้านหลังนะครับเปลี่ยนไฟท้ายครับเป็น Full LED นะครับตัวนี้ไฟแท้นะครับตัวนี้เป็นไฟที่เป็น Full LED นะครับเป็นไฟแท้นะครับไม่ใช่โคมแต่งนะครับอันนี้ราคาเหยียบ 20,000 นะครับนี่ใส่ไฟแท้แบบนี้นะครับติดสติกเกอร์สีเทาเนาะนี่ก็เป็น รูปแบบ นะครับการตกแต่ง นะ นี่ นะครับก็เป็นรูปแบบการตกแต่งรูปแบบหนึ่งเห็นไหมเริ่ม แต่งขึ้นมาแล้วนะครับจากคันนู้นล้อเล็กใช่ไหมครับยางใหญ่คันนี้ก็มา มีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดเนาะ แล้วก็คันนี้น่าจะสุดแล้ว นะครับนี่พี่เขารีวิวกันอยู่นะครับคันนี้ก็เป็น4ประตู XLS นะครับคันนี้แต่งนะครับเรื่องของตัว เขาเรียกว่าอะไรครับ wide body เห็นปะ คันนี้นะครับเป็นตัว wide body Raptor นี่ นะครับ ก็ Full set เลยนะครับทั้งหมดนะ ใส่ล้อ20นะครับยางโตโยเหมือนกันใส่ยางโตโยเหมือนกันยังไม่เหมือนกันเลยเห็นไหม ครับยางเนี่ยมันสามารถเลือกที่จะ กลับสีหน้ายางได้นะครับโตโยนะครับคันนี้ใส่พวก roll bar เหล็กด้วยเนาะ นี่ก็คือแบบ นี่ ใส่ไฟท้ายแท้เหมือนกันนะครับใส่ไฟท้ายแท้เหมือนกัน ก็อ่ะนะครับดูนะครับรูปแบบการตกแต่งเห็นไหมรถ1คันในรถ1รุ่นนะครับ1สี3แบบนะครับเดี๋ยวผมนะครับคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมไล่ลงนะครับทั้ง3คันเลยนะพรุ่งนี้มะรืนนี้ แล้วก็อีกวันหนึ่งนะครับไปดูรายละเอียดกันแต่ละคันนะครับก็ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นไว้แล้วนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ